อ๋อย ไอ้เจ็บ โอ้ยตกหมา ลงกัน เฮ้ย ลงน้ำแน่นอน สู่อิสรภาพไปแล้วจูดี้ไปดูน้องไปลูกไป จูดี้ไป ไปจูดี้ไปเฮ้ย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 เท็ดเท็ดไอ้เท็ด ไปดูเลย ไอ้หมา เท็ดอุ้ย จูดี้โดดอุ้ย เหมือนลิงเลยอ่ะลิมา ไอ้เต้าไก่ทอด โดนลากแล้ว เหมือนเด็กน้อยเลย ไปเลยพ่อนำไปเลย นั่นไงเห็นไหมไปจูดี้ เก่งมากไอ้หมาโอ้ย เราดูท่าเลยดิล้านลาด้วยนะ โอ้ย แต่ก็ยังมาอยู่นะว่าไม่ได้นะ เก่งมาก โอ้ย บุกป่าฝ่าดงอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย สวยมาก ตอนดูหน้าดิ อ๋อไม่ หน้าแบบไม่อยากไปอ่ะ
ไม่หนาว ไม่หนาวเลย
เนี่ยตัวเท่าๆกัน